สวัสดีค่ะ HR Developer นะคะ พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อ่ะ เราบอกวันที่ไว้ก่อน เพราะว่าเผื่อเรามาดูย้อนเนาะว่าเราอัพคลิปตอนนี้วันไหนนะคะ ทีนี้ซีรีส์เนี้ยเราจะทำเรื่องของ Google Form กับการแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ นะคะ โดยแต่ก่อนเนี่ยเราทำผ่าน LINE Notify เนาะ แต่ว่า LINE Notify อ่ะมันปิดไปแล้ว แล้วเราก็เพิ่งมาอัปเดตความรู้ตัวเองนะคะว่า อ่า แล้วจะเราจะยังไงต่อนะคะ มันก็จะมีส่วนของ ไลน์ ทำ LINE Official Account นะคะ แล้วก็ LINE Messaging API เนาะ ซึ่งเราก็ได้ไปดูมาจากอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ เอ่อ ลงใน YouTube แล้วก็ Medium ไว้แล้วว่าโค้ดอันเนี้ยมันรู้สึกว่ามัน มันง่ายที่จะเข้าใจนะคะ เราก็เลยเอาตัวเนี้ยมาแชร์ให้ดูนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปลองทำสร้างบัญชี LINE Official ก่อนนะคะ ซึ่งการ set up สองตัวเนี้ยก็เราก็รู้สึกว่ามันมีความยุ่งยากพอสมควรนะคะ อ่ะ เราจะทำ Google Form นะคะ แล้วก็แจ้งเตือนเมื่อมีคนส่ง Submit Form เข้ามาผ่าน LINE Messaging API นะคะ ถ้าใครสนใจในการทำงานตัวนี้เนาะ ลองติดตามชมกันได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ก่อนไปชมคลิปกันค่ะอ่า อันนี้เราแบบทำใหม่เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะไปสร้างไอตัว ไลน์ โอ เอ ก่อนเนาะ เราก็เข้าไปแล้วนะคะ เราก็ไปเสิร์ชหาไอ้ Line Business ไอ ดี ไลน์ โอ เอ เนี่ยนะคะ แล้วก็ อ่า เราจะ อันนี้เครื่องคอมเก่านะคะ ก็ยังใช้เครื่องคอมเก่าอยู่เนาะ อาจจะมีช้าบ้างนะคะ ช้าบ้างอ่ะ เดี๋ยวเราสร้างบัญชีใหม่ อ่ะ สร้างบัญชีใหม่นะคะ เราเริ่มสร้างใหม่ไปด้วยกันเลยนะคะ เพราะเราก็มีประสบปัญหาว่าเราลืม เออ แล้วเราจะทำยังไง อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูเราสร้างใหม่นะคะ ก็มีความช้านิดนึงนะคะ ในเครื่องของเรา มาอย่าง มาอย่าง ลงทะเบียนด้วยอีเมล เราจะลงทะเบียนด้วยอีเมลนะคะแล้วเราก็ใส่อีเมลของเราไป อ่ะ ส่งลิงก์ ส่งลิงก์เข้าไปนะคะ ส่งลิงก์มาแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาหาที่อีเมลของเรา เดี๋ยวคลิปนี้เราจะสร้างเฉพาะตัว ไอ ไลน์ โอ เอ ไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเป็นเรื่องอื่นเนาะ อ่ะ เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไป แล้วก็เพื่อไม่ให้เรา เพื่อให้เราหาง่ายๆด้วยเนาะ <laughs> โอเค อันนี้เป็นเว็บ เว็บ เอ่อ อีเมลของเรานะคะ เมื่อกี้เราสมัครเนาะ เราบอกว่าเราใส่อีเมลเข้าไป แล้วตัว ไลน์ อ่ะ มันจะส่งลิงก์มาให้อีเมลของเรานะคะ พอส่งลิงก์มานี่เห็นปะคะ มันจะบอกว่าลงทะเบียนใช้บริการ อ่ะ อันนี้เราลองดูเนาะ อ่า เรากดแล้วนะคะ เรากดแล้วแต่มีความช้านิดนึงเนาะ ก็ทำโปรแกรมก็ต้องบอกเราบอกตัวเองนะคะ ว่าก็จะมีความใจเย็นนิดนึง บางทีแบบ อืม คิดไม่ออกเหมือนกัน อ่ะ มาแล้วนะคะ ชื่อของเรา เราก็เอาชื่อเราแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราก็จะจำไม่ได้นะคะ รหัสผ่าน รหัสผ่านคือตัวที่เป็นปัญหาของเราเป็นอย่างมาก เดี๋ยวเราจะยังไงดี อ่า เดี๋ยวเราขออนุญาตขอเห็นกันเลยเนาะ อืม สีลักษณ์นะคะ รหัสผ่าน เขาบอกว่าใช้ได้ภาษาอังกฤษตัวเลขและสัญลักษณ์เท่านั้น เดี๋ยวลองเราเอาชื่อเมลเรานะว่ามันจะผ่านไหมนะคะ เขาบอกว่าโปรดใช้ตัวอักษรสามชนิดขึ้นไป อ่ะ เอาใหม่ อันนี้ทำให้ดูแบบ เห็นเห็นกันเลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องขอปิด password นิดนึงเนาะ อ่า อาจจะต้องขอเบอร์นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะมีปัญหาเรื่องการลืม password เนาะ ก็เดี๋ยวอาจจะเห็นตัวเบอร์นิดนึงเนาะ อ่ะ ลงทะเบียนจะได้ไหมเอ่ย ได้มาแล้วสีรักนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง นิดนึง นิดนึง ขอกรอบจอหน้าจอนิดนึงนะคะ นานๆเราจะทำทีนึงเนาะ บางทีเราก็ลืม เราก็อาจจะต้อง backup ตัวเองเอาไว้นะคะ อ่ะ อันนี้ save ไหม save ละกัน เผื่อลืม อ่ะ เสร็จสิ้นเนาะ เสร็จสิ้นไปละ ก็มีความยุ่งยากของการ set up ตัวนี้อยู่เหมือนกันนะคะ อ่ะ มาแล้วนะคะ สีลาเข้าสู่ระบบ ตัวนี้มาจะเห็นว่าเป็น Line Official Manager นะคะ อ่ะ สร้างบัญชีทางการเนาะ เขาให้ใส่เราอีกรอบนึงอ่ะ ให้เราใส่ password อีกรอบนึง เราจะยังได้อยู่ไหมกลับไปหน้ารายชื่อตัวนี้นะคะ ใช้ตัวนี้ อืม ก็ให้เรายืนยันเหรอ อ่ะ ยืนยันก็ยืนยันเนาะมาดูที่โทรศัพท์มือถือของเรานะคะ มีไลน์เข้ามา แล้วก็ยืนยันไปนะคะ อ่ะ กลับไปที่บริการ ชื่อบัญชีที่เราจะใช้ เราจะใช้เป็น เป็นแจ้งเตือนแหละเนาะ ง่ายๆ อ่ะ เป็นแจ้งเตือน หรือจะเป็นน้องเลขา น้องตุ๊กตา น้องมามาเอาน้องมามาแล้วกันนะคะ อ่ะ น้องมามา ตึ๊ดตึ๊ดชื่อบริษัทเลือกประเภท เอาเป็นอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเลือกเป็นการศึกษาอื่นๆนะ อ่ะ ตกลงค่ะ น้องมามาเสร็จสิ้นแล้วนะคะ น้องมามา เสร็จสิ้นการสมัครน้องมามา ภายหลังเราต้องไปตรงหน้าจอ Manager นะคะ อ่ะ ยอมรับมันไปตกลงเพิ่มเพื่อนใหม่ เพิ่มเพื่อนใหม่ เดี๋ยวค่อยไปเพิ่มนะคะ อ่ะ เราไปหน้าหลักก่อนเนาะ แล้วก็ปิดตัวนี้ไปเดี๋ยวเราดูก่อนนะ ช่องทางการเพิ่มเพื่อน คือเราเดี๋ยวจะต้องเพิ่มเพื่อนสักหนึ่งคนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มทีหลังเนาะอ่า มาตั้งค่าบัญชีนะคะ เมื่อกี้เรากดที่ปุ่ม อ่า สี่ลักษณ์เนาะ กับตัวน้องหมาหมาเนาะ ชื่อบัญชีสถานะการแสดงบัญชีฟีเจอร์ อ่ะ ตรงนี้นะคะ การใช้ฟีเจอร์ให้มาตั้งว่าอนุญาต ตกลง อนุญาตให้เข้าร่วมกลุ่มหรือแชทหลายแบบหลายคนเนาะ เพราะอันนี้เราเดี๋ยวเราจะดึงเข้าไปเป็นเพิ่มเพื่อนในกลุ่มงานที่เราจะใช้งานนะคะ อ่า เรามาตั้งฟีเจอร์แล้วเดี๋ยวนะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยๆเนาะ หนึ่ง มาตั้งค่าก่อนนะคะ สอง มีตัวนี้เห็นปะ ไอ้ messaging api อ่ะ ลองดู เขาให้กดตัวนี้นะคะ ใช้ messaging api ชื่อนักพัฒนา ก็ชื่อเรานี่แหละสร้าง provider เนาะ อ่า สร้าง provider notify แจ้งเตือนเนาะ สำหรับ notify นะคะ อ่ะ ขอก๊อปไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะจำไม่ได้ เราเราตั้งอะไรไว้เนี่ย เราทำอะไรไปเนี่ย ชื่อบัญชีของเราเป็นน้องหมามาเนาะ ชื่อ provider เป็น notify นะคะ ตกลง ตกลง เสร็จแล้วค่อยใส่ webhook อ่า webhook ลิงก์ webhook นะคะ เดี๋ยวอันนี้เราต้องไปเอาใน Google Script เนาะ อันนี้ค้างไว้ก่อนตัวนี้นะ ค้างไว้ก่อนนะคะ อ่ะ ขอแยกก๊อปอีกเนาะ กันลืมของเราเองนะคะ อันนี้เราทำเพื่อกันลืมของตัวเราเองเนาะ อ่ะ พอเสร็จแล้วตัวนี้นะคะ ไปตั้งค่าต่อตรง Line Developer Console หมุนติ้วติ้วติ้วเลย หมุนนิดนึงนะคะ อ่า เราจะเห็น provider ของเราคือ notify ใช่ไหม notify นี่เราแก้ไขได้ไหมคะอ่ะ notify notify ไป แล้วเราก็จะมีตัวตัวนี้นะคะ อยู่ใน messaging API อ่า ก็ถ้าดูลองดูเนาะ เราจะมีตัวที่เป็น provider นะคะ โดย provider อาจจะมีตัวชื่อบัญชีอยู่ ซึ่งสามารถมีได้หลายอันเนาะ อ่า น้องหมาม้าอ่ะไปดูน้องหมาม้าของเรา อันนี้เปลี่ยนไอคอนได้นะคะ Channel น้องหมาม้า description ก็น้องหมาม้าอ่ะ อีเมลคือตัวนี้ ตัวนี้ term secret register delete อ่ะ ไม่ต้องทำอะไร หน้านี้ไม่ทำอะไรนะคะ เสร็จแล้วหน้านี้เนาะ messaging API นะคะ อันนี้ตัวเพิ่มเพื่อนเนาะ ตัว webhook นะคะ เรา เดี๋ยวเรา เรายังไม่มีตัวอันนี้ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวในหน้าจอนี้หรือหน้าจอเมื่อกี้ก็ได้นะคะ เว็บ webhook ยู อาร์ แอล เนาะ อันนี้สำคัญเนาะ เอ่อ ถ้าสมมติเราลืมก็เตือนเราหน่อยนะ <laughs> จะมีเสียง message ว่า เอ้ย ลืมตัวนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่า เอ่อ ตัวนี้นะคะ ตัวที่เราจะตั้งตัวนี้เนาะ เอา robot เมื่อกี้เราเซตไปแล้วนะคะ ว่าให้จอยได้เนาะ auto reply auto reply getting อ่า issue issue ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาตัวเนี้ยไปใส่ในตัวโค้ด app script อ่า เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันจะเชื่อมกับ app script เดี๋ยวเราจะต้องมาจัดการตัว developer line developer นี่ครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ ทีนี้ดูคร่าวๆไปก่อนเนาะ ถ้างั้นตอนนี้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจบกันที่ อ่า การเซตค่า Line เนาะ Line แอล เอ แล้วก็ Line Messaging นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปทำ Google Form แล้วก็เดี๋ยวจะเชื่อมตัว App Script กับตัวนี้เข้าด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ